ไปครับศิลภพยังได้สดอยู่ศิลภพว่าไงศิลภพวางแม่นๆไม่ล้ำนะครับมีตัวห้อยอยู่ไปครับยศกรบุรพายศกรบอลไม่เป็นใจมาแล้วครับยศกรตัวเพียบอยู่มีตัวมียศกรเมื่อมีโยกโยกไหลไหมแล้วคากันนะว้าวว้าว โอ้ สองหนึ่งครับคากันนะคำยกครับ
โอ้โหสุดสวยครับลูกนี้หลังจากที่ได้โอกาสโต้กลับมาครับโอ้โหไปลงไม่เหลืองไม่สนแล้วครับตอนนี้
ช่างหัวมันครับ
โอ้ คนในสนามก็เฮครับคนในห้องพักก็เฮครับ
โอ้เสกสรรเจ็บฟัน
ครับ
นะ โอ้ย
โอ้สะใจสุดๆครับลูกนี้ โอ้โหประตูที่เราต้องการนะครับ โอ้แล้วต้องชมการวางของศิลภพลูกนี้ครับยืนเลี้ยงลายดีด้วยครับสำหรับยศกรไม่ล้ำเลยครับ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการไปจับแต่งบอลนะครับ ลากมาด้านในแม้ว่าข้างในมีอยู่สามแต่ดึงจังหวะรอให้คคณะเนี่ยมาตรงจุดนัดพบและยิงเน้นๆเลยครับโอ้โห สองประตูที่